โอ้
นี่ทุกคนมาฮอดเฮือนละ
เอาไหมลูก ยาสูบหกพัน เออ ปลาได้ไล่เนาะ
นี่ทุกคนปลาที่ได้
อืม
แม่คั่วให้ได้แม่
อืม
คั่วแล้วสิทอด แล้วสิตำบังหุ่งแล้วทอดกระปู
พูดในแบบแบบ
อ่า
เอาของไปวางน่ะปลาดุกออกสองตัวพุ่นน่ะ
พูดมาแต่ตัวน้อยเนาะ
อืม
มันเคยก็ไปอ่ะ
ไป จะไปนอน
มันเคยมา
อืม นี่ กูได้ไล่เลย
แม่นก่อน เวทท่านก็กันโคตรป่ะบ่ได้รับ
สบายดีสบายดีเมื่อทุกคนเนาะหลังจากที่ไปจากคลิปที่แล้วเนาะพากันไปนอนนากับไปใส่เบ็ดอีหยังมาเนาะทุกคนแล้วได้ปลานี่คือได้ปลาประมาณนี้เนาะ ปลาที่ใส่เบ็ดมาอีแม่ครัวให้นะแม่จันครัวให้ได้เอี้ยนได้อันเดอมาแด้แล้วอู้ก็เอื้อบใส่เกลือเป็นนัวแล้วก็ใส่ซอสหอยหน่อยนึงเนาะแล้วก็กระเทียมเนาะแล้วอู้สิเอามาทอดเนาะเพราะต้ยว่าต้ยอยากกินทอดเนาะอู้ก็เลยสิทอดแล้วก็สิตำมังหุ่งเนาะกับทอดปลาแล้วก็สิทอดกระปูที่ไปซ่อนมามื้อนั้นเนาะอืมประมาณนั้นเนาะเมนูของเฮามื้อนี้ <laughs> ซึ่งตุกกะไปอัน ตุกหันกะกลับคืนไปยอดน้ำส้มเนาะแล้วกุ๊กกิ๊กกะเมื่อไปเฮ็ดเวียกช่วยแม่เนาะพวกเฮาก็แยกกันมาเนาะ <laughs> ประมาณน่าจะอีกประมาณแรงๆพุ่นแหละเฮาจะค่อยที่เจอกันอีกเพราะว่าต่างคนต่างมีเวียกกันอีอูกะอ่ามากินข้าวมาเดี๋ยวแล้วอูก็ต้องตัดคลิปแล้วก็มาตอบคอมเมนต์อีกเนาะเพราะว่าช่วงอ่าโต้ยมาอู้ก็พาโต้ยไปหลายบ่อนไปหั่นไปนี่ตลอดละ อ่าบ่บ่มีเวลาเลยทุกคนบ่มีเวลาเลยแค่เวลาลมกับแม่นี่ก็สิบ่มีอะเนาะเพราะว่าหมู่มาก็เลยแบบว่าอ่าพาหมู่ไปเลาะถ่ายคลิปให้เต็มที่เนาะเพราะว่าถ้ามาแล้วถ่ายเคอะๆเขินๆแบบนิดๆหน่อยๆก็เสียเวลาล่าที่มาเนาะแบบซัวสิมีโอกาสมาเจอหน้ากันแบบนี้มันบ่แม่นเรื่องง่ายนะเมื่อได้มาแล้วก็อ่ามาให้เต็มที่เนาะ <laughs> เดี๋ยวน้องอู้ไปทอดปลานะทุกคนเจอกันตอนทอดปลาเด้อ ไปเนาะ
เนี่ยมันเอาไล่เลยมันจะค่อยทอดบติด
เอาไว้เนาะ
เออ เออนั่นแหละ
เอาน้ำมันเก้ามาใส่
น้ำมันเก้าแล้วก็ตุ๊กกระทิมไม่ทัน พร้อมทิมพร้อม
เดี๋ยวทุกคนซีทดลองทอดอะไรวันนี้เนาะ โอ้โอ้ เฮ็ดสองเทื่อ
อีกแล้ว อ๋อ
ไอ้เหี้ยมันเป็นลมเป็นมันพุ่มเรื่องเลยมันอย่างไร ก็ไม่ค่อยพูดอะไรเออเรื่องลมเป็นลม มีมาเรื่อยๆที่เออ พอละ หน้านี่ตัวนี้ล่ากัน นี่ทุกคนหลังจากที่ทอดมาระยะยังไหมไหม น่าอร่อยมากๆเลย ทอดกิน นี่ทุกคนนี่คือปลาที่ไปหามาเมื่อคืนนี้ทอดแล้วเนาะบอกกรอบๆทุกคนคุณ ลงไหมอันนี้กระปูที่ไปซ่อนมาเมื่อนั้น ทอดบอกกรอบๆคือกันเดี๋ยวจากน้อยเดี๋ยวเราเจอกันตอนกินข้าวเนาะสิตำมังหุงแซ่บๆกินกับนี่ โว้ ตำมังหุง
แซ่บก่อน
นี่
ตำหุ่ง
ทอดปลา
ทอดปลาทอดกระปู
กระปู
มาก กระถินกินต้อย
กับอาหารราคาศูนย์กีบมื้อนี้หามาเลยเทียมผักน้ำแห้งกันเนี่ย
สูตรกีบอันนี้เราก็ ไปอันไปห้างเบ็ดมาเมื่อคืนนี้เนาะ
แมน
ตำมังหุ่งนี่กับมังหุ่งก็อยู่เฮือนเนาะกระปูนี่ก็ไปซ่อนอันนี้ก็ไปลักเนาะจบข่าว <laughs> ราคาศูนย์กีบอีหลี
บ่ได้ซื้อหยังมา
ไม่ได้ซื้อยังเลย
และอาหารหาค่ำกินเช้า
เออบ่ไปหาเช้ากินค่ำเลยหาตอนค่ำกินตอนเช้าอืมแซ่บ
ข้าวเยอะ <laughs>
มื้อนี้บ่นอนป่าเด้อมื้อนี้ไปสามคืนแล้วทุกคน
อ่าพักพักพัก
มื้อนี้พักเด้อบ่นอนป่าละ พอละ
บ่นอนลูกสินอนแล้วลูกปัดตัวนี้เด้อลูกบ่นอนหลายมื้อ
เลย
เยี่ยนตัว
กระปู เยี่ยนอ่ะ
แซ่บป่ะกินปลาพอดีนางคำ
อืม กรอบสุดๆเลย
ลูกกินบ่เอียน
บ่กินก็ต้องกินแล้วหาเองนี่ซะ
บ่แม่นบ่แม่นเอี้ยนเดียว
อืมไอ้โดบ่กินเอียนลูกแม่มักขนาดเอียนนี่ ยอดชีแม่นมายอดปลาแม่นเอียน
<laughs> เปลี่ยนแล้วมันมา
เนื้อซีนแน่นมาก เนื้อปลามันเอียนโคตรแซ่บ เบิ่งรถเด้อเด้อ มวยมันหู้ละมันเลย โอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
้ ว่า มันเบิ่งแต่พี่มันบ่เบิ่งด้านนั้น เออ ซื้อแม่ ดึงเอาอีล่าเจ้าเนี่ยดึงเอา
ให้ความแล้วดอย
สร้างไว้
อืม
ดึงเอาลูกอีล่าเจ้าตัวใดน่ะ เลือกเอา เขาโจบเข้านะ ขายขนมลาวเป็นสันเลย อันนี้อันนี้งดเข้า ลูกเบื้องทางด้านนี้แล้วกับด้านนี้จึงค่อยมา ลูกเบื้องด้านเดียวมันบ่ได้เด้มันต้องมีช่องด้านเด้
ย่างไปบ่ฮอดไว้ก็บ่
อืมก็ว่าอยู่
น่ะมีเบิ่งอยู่เด้
เดี๋ยวรถอยู่พุ่น
อืม
บอกแล้ว
เข้าใจไว้ดีขนาด
อ๋อรถบ่มา รถบ่มาลูก
ถือไฟ
ผ่านไปหันก่อนอย่าค่อยงง
ทุกคนหลังจากกินข้าวแล้วอีหยังละอู้กับเพื่อนได้ปิดคลิปเที่ยวเนาะเพราะว่ากินข้าวแล้วแล้วอู้กับไปเวียกไปหั่นไปนี่เนาะทีแรกว่าจะอ่าไปเอาเงินไป ถวายให้วัดเพิ่นเนาะเพราะว่ามีอ่าอ้ายทางอยู่อเมริกาเพิ่นฝากเงินมาให้ไปถวายให้วัดแต่ว่าอู้ไปแล้วพระเพิ่นบ่อยู่เนาะมื้อแลงๆเพิ่นจังสิมาแต่ว่ามื้อแลงอู้อาจจะบ่ได้ไปเนาะอาจจะไปตอนมื้ออื่นตอนเช้าเนาะ
ตามพ่อแม่ด้วยนะ
อ่าคลิปวิดีโอนี้ก็พากันกินข้าวกับจืนปลาที่ไปได้อ่ะไปใส่เบ็ดมากินกับตำบักหุ่งเนาะง่ายๆเนาะส่วนหมู่น้องอูกะนอนตัดคลิปอยู่งานใหญ่พูเนาะ คลิปวิดีโอนี้อูกะลาทุกคนไปก่อนเนาะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้เด้อบ๊ายบาย
เออมาเด้อ